สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ FC นะคะมาดูนะคะผ่านตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ไอ้นี่มันล้มหรือมันยังไงวะ
รถมอเตอร์ไซค์ล้มเลย นี่นะคะ ก็ต้นไม้
โอ้สงสัยโดนไม้ฟาดหรือเปล่า
นี่นะคะ ก็โดนไม้ฟาดนะคะ
โอ้ สังกะสีกระเนระนาดเลยดู
โอ้ นี่นะคะ FC นี่ล้มลมพายุเมื่อกี้นี่แหละเฟื่องไปจอดรถหน้าร้านดอกไม้นะคะ ก็รีบขับออกนะคะ แล้วก็ โอ้โหนี่นะคะลมพายุเข้าบุรีรัมย์นะคะลมพายุเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์ นี่นะคะ นี่นะคะ FC เมื่อกี้เฟื่องก็ไม่ได้ถ่ายนะคะมัวแต่ตกใจพายุนะคะก็แรงมากนะคะมืดเลยนะคะรถนี่มองทางไม่เห็นเลยนะคะ ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะ FC ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะโอ้ป้ายนี้ล้มเลย เล็กๆนี่ยังล้มหมดเลยนะคะ แสดงว่าเมื่อกี้นี่แหละพ่อที่เราขับรถออกจากร้านดอกไม้อ่ะ เราก็กำลังจะวนไปร้านดอกไม้อีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อกี้เราไม่กล้าจอดแช่นะคะเพราะว่าลมแรงมากค่ะ ตอนนี้ฟ้ากำลังโอ้ดูกิ่งไม้ตามท้องถนนนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะเมื่อกี้เลยใช่
นี่จอดตรงเนี้ยเสี่ยง จอดตรงเนี้ยเสี่ยง กิ่งก้ามปู
อ่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปจอดหน้าร้านดอกไม้อีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อกี้ไม่กล้า คือแบบลมมันมาแรงมากนะคะ ถึงแล้วหน้าร้านดอกไม้นะคะเฟื่องก็ลงไปนะคะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะ FC เมื่อกี้นะคะแบบ ลมแรงมากเลยนะคะเฟื่องยังกลัวเลยแบบพอเราเห็นกันสาดและป้ายอยู่อย่างนี้เราก็ต้องรีบหนีออกนะคะ แต่ไปที่ไหนได้เมื่อกี้นะคะแบบโอ้ยลมแรง เฟื่องก็ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะคะเพราะว่าเราก็ จะดูนะคะแล้วก็ตกใจนะคะนี่แหละเขาเรียกบอกว่า คนเราเวลาเจออะไรก็แล้วแต่เหตุการณ์ซึ่งหน้าน่ะบางครั้งเราตั้งสติไม่ได้นะคะเนาะก็มัวแต่ดูนะคะมัวแต่ดูลมนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะแบบเมื่อกี้มืดมากโอ้โหนี่นะคะเฟื่องเป็นคนที่กลัวลมอยู่แล้วนะคะเพราะว่าสมัยเด็กๆนะคะบ้านเฟื่องเคยถูกพายุพัดพัง นะคะพอเราเห็นแบบนี้มันก็เลยทำให้เราแบบ กลัวนะคะกลัวกับพายุนะคะ โอ้นี่ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะ FC แต่ว่าไม่ทราบว่าทางบ้านเฟื่องเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าเฟื่องออกจากบ้านมานะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านเลยนะคะในช่วงเช้าตั้งแต่เช้าออกมานะคะเนาะเฟื่องก็มา ทำผมด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาซื้อดอกดาวเรืองนะคะเพื่อที่จะไปทำบายสีนะคะ FC บายสีก็ส่งวันนี้ด้วยนะคะส่งวันนี้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหม FC ก็ฟ้าร้องนะคะ ระเนระนาดเช่นกันนะคะ FC เนาะไม่ว่าจะเป็นพวกสังกะสีหรือป้ายนะคะ เมื่อกี้ป้ายอย่างใหญ่ที่ขับมานะคะ ที่เฟื่องผ่านมายังไม่ล้มนะคะ พอเมื่อกี้ขับวนนะคะ ขับวนเพื่อที่จะหลีกพายุนะคะ ก็ไปเจอนะคะ ป้ายนั้นล้มแล้วนะคะ ป้ายใหญ่มากนะคะ ก็ล้มลงนะคะ อ้าวลมเริ่มมาอีกแล้วนะคะ FC นี่นะคะ ลมเริ่มมาอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงก็ฝนเม็ดฝนนะคะกระทบบนหลังคารถนะคะ ก็ดังนะคะ นี่นะคะ นะคะ FC นะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายตอนพายุเข้ามัวแต่ตกใจ <laughs> นี่นะคะ
มากแล้ว
นี่นะคะก็ โอ้กิ่งไม้นะคะหักนะคะ นี่ดูตรงนี้นะคะ ก็ป้ายล้มค่ะ FC นี่นะคะ นี่ป้ายล้มหมดเลยระเนระนาดนะคะ นี่ตรงนี้ก็โอ้ FC เห็นไหมคะ นี่ แผ่นกระเบื้องลงมาเลยนะคะ ตกลงมานะคะ ดู barrier นะคะ ก็ล้มนะคะ
ได้เก็บเลย
โอ้นี่นะคะแบบ
ถ่ายไม่ได้
นี่นะคะ
ดูแล้วดูระเนระนาด
โอ้ยป้ายล้มหมดเลยนะคะ ดูด้านหน้านะคะ กิ่งไม้ก็หักลงมานะคะเดี๋ยวไปดูป้ายใหญ่พ่อที่เราเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี่เอง ผ่านไปยังนิ่งอยู่นะ พอเข้ามาอีกทีแล้วป้ายล้มนี่นะคะก็ barrier นะคะ ก็ล้มลงนะคะ
ไม่จริง
กิ่งไม้หักโอ้
สังกะสีดูมัน
โอ้ปลิว
เยอะ
โอ้นี่กิ่งไม้นี่หักเลยค่ะ FC ดู ดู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  โอ้โห นี่กิ่งไม้หักเลยนะคะ ใจกลางเมืองบุรีรัมย์เลยนะคะ ป้ายนั้นก็ล้มแอ่งแมงไปแล้วนะคะ FC รถบังนะคะ นี่นะคะ รถบัง โอ้โห นี่ ตรงนี้ก็สังกะสีนะคะ สังกะสีล้มระเนระนาด นี่นะคะ FC นะคะ พายุนะคะ
ฮัลโหลบัด
นี่ อุ้ย คนนี้เป็นยังไงบ้างนี่ รถมอเตอร์ไซค์ล้มเลย
เอ๊ะมาติงแต่สบายหน่อยอันนี้มาติงดาวเรืองตกดะไปสบาย
โอ้นั่นนะคะ เห็นไหมคะ FC นะคะ นี่
ติงเตอร์ถูก
นะคะ ล้มระเนระนาดใกล้ตลาดไนท์นะคะใกล้ตลาดไนท์
บาทมา
นี่นะคะ
แต่ว่าเด็กมาโจถึงวัดน้อยพลิงด้วยหน่อยก็ย้อนเล็บเป็นไหน
นี่
รถตำรวจฟังไม่เจอ
โอ้ โอ้ รถนะคะเวลาจอดอยู่นะคะเห็นร่มไม้ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะมันบังร่มให้เราได้นะคะแต่เวลาฝนตกนะคะหรือว่าดูท่าทางว่าฝนกำลังจะมาเราต้องรีบมาขยับขยายนะคะถ้าไม่งั้นก็อุบัติเหตุได้นะคะ นี่นะคะก็เสียดายนะคะที่เฟื่องไม่ได้ถ่ายช่วงพายุมานะคะแบบมันเนาะ คนตกใจนะคะแบบอารามตกใจนะคะ ก็หาที่จอดรถด้วยนะคะ นี่นะคะเขาก็กำลังขับออก นอกตัวเมืองนะคะ FC เมื่อกี้ถ้าเราจอดอยู่นะคะก็กลัวเนาะเพราะว่าลมมันมาแรงมาก
ระบายน้ำครับ
ดูน้ำแบบขังเลยนะคะ โอ้ก็มันมีใบไม้ไปนั่นหลายๆไปใบไม้ไปขังอยู่นะคะ ฟ้าสว่างแล้วฟ้าโล่งแล้ว คือในตัวเมืองทำไมพายุ นี่ขนาดว่าพายุเข้าในตัวเมืองมี ตึกราบ้านช่องแบบบังนะพอนะ แต่ทำไมแบบยังแรงขนาดนี้ โอ้แต่ถ้าโล่งนี่ก็น่ากลัวนะ แสดงว่าแถวนี้ไม่โดนเนาะพ่อเนาะ
ไม่โดน
ถ้าโดนก็ไปหมดแหละ นี่นะคะก็ถึงมันจะโดนเป็น ช่องๆนะคะช่องลมนะคะ FC โดนเป็นช่องลมนะคะ เมื่อกี้ป้ายอย่างใหญ่ก็ล้มลงเลยนะคะ พายุแล้วนะคะ FC พายุในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะก็ ถามว่าแรงไหมก็เฟื่องว่าแรงนะช่วงที่เราเห็นนะคะเพียงแต่ว่าเฟื่องไม่ได้ถ่ายหมดตกใจนะคะหมดแต่ตกใจดูนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ